อำเภอสันกำแพง โดยชาวไทยพวนนั้นมีเอกลักษณ์โดดเด่นทางด้านภาษา มีสำเนียงคล้ายคลึงกับภาษาถิ่นในภาคเหนือผสมผสานกับภาษาถิ่นในภาคอีสานนั่นเองค่ะ
และเหตุที่คณะบริหารธุรกิจเลือกนำเสนอขบวนรับน้องขึ้นดอยในธีมชาติพันธุ์ไทยพวนในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการสะท้อนถึงอัตลักษณ์และความภาคภูมิใจในรากเหง้าทางวัฒนธรรมแล้ว ยังเป็นการแสดงความเคารพต่อประวัติศาสตร์และวิถีชีวิตของคนพวนที่หยั่งรากลึกในหลายพื้นที่ของประเทศไทย เป็นการสืบสานศรัทธาอันยาวนานของชาวไทยพวนที่มีต่อพระพุทธศาสนาครับ
คณะบริหารธุรกิจจึงอยากขอให้ทุกท่านพบกับชาวไทยพวนในขบวนรับน้องขึ้นดอยคณะบริหารธุรกิจประจำปีนี้ มารวมพลังแห่งความศรัทธา และความเป็นอันหนึ่งอันเดียวของชาวแอคบาร์และชาวมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ทุกคน และสำเภาของเราจะโลดแล่นอีกครั้ง ดั่งคำขวัญที่ว่า อดทน เคลื่อนถีมีเกียรติรักกันค่ะ
และนี่คือคณะบริหารธุรกิจแห่งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ขอเสียงปรบมือต้อนรับพวกเขาอีกหนึ่งครั้งครับ
แม่มานี่แม่ถ่ายรูป เอออยู่ห่างอยู่ห่างถ่ายรูป เอาเอาเอามือถือใครไปเลยนะระวังถ่ายนะ อยู่พุ้นถ่ายกะ
เรียกได้ว่าเป็นขบวนชาวชาติพันธุ์ไทยพวนได้อย่างสวยงามจริงๆครับ
ถือเป็นการหยิบยกเอาเอกลักษณ์ของชาติพันธุ์มานำเสนอได้อย่างดีเลยนะคะสำหรับคณะบริหารธุรกิจค่ะ
ใช่แล้วแหละครับ เป็นคณะที่ขนความสวยงามมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมในช่วงเช้าของวันนี้ได้เป็นอย่างดีครับ
ถือเป็นความวิจิตรตระการตาเลยนะคะ และนอกจากนี้นะคะสำหรับนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งของคณะบริหารธุรกิจมีทั้งหมด หกร้อยสี่สิบหก คนเลยทีเดียว ถือเป็นการร่วมแรงร่วมใจนะคะของศิษย์ปัจจุบันที่กำลังจะไปสักการะบูชา และศิษย์เก่าที่มาให้กำลังใจน้องๆที่กำลังจะขึ้นไปในปีนี้ค่ะ
ใช่แล้วแหละครับ ดังเช่นคณะก่อนหน้าที่ผ่านมานะครับ ทุกคณะเมื่อผ่านบริเวณประตูมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเราก็จะมีการประพรมน้ำมนต์นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลและการเดินทางขึ้นไปกราบไหว้พระธาตุดอยสุเทพอย่างสวัสดิภาพนั่นเองครับ
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ นอกจากการตกแต่งขบวนในธีมของไทยพวนยังมีการแสดงให้ทุกท่านได้รับชมอีกด้วยนะคะ ถือว่าเป็นการแสดงที่อ่อนช้อยงดงามมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วนะครับ สมกับชาติพันธุ์ไทยพวนของเรานั่นเองครับ ซึ่งเป็นการแสดงความเคารพต่อประวัติศาสตร์และวิถีชีวิตของคนคนพวนที่หยั่งรากลึกในหลายพื้นที่ของประเทศไทย และเป็นการสืบสานศรัทธาอันยาวนานของชาวไทยพวนที่มีต่อพระพุทธศาสนานั่นเองครับ เป็นรูปขบวนของคณะบริหารธุรกิจที่สวยงามมากๆจริงๆครับคุณเพชรพราว
ค่ะ ถือว่าสวยงามตระการตาและยังหยิบยกเอา วัฒนธรรมประเพณีของชาติพันธุ์ในจังหวัดเชียงใหม่มาเล่าให้ทุกคนได้เห็นกันในวันนี้ด้วยอีกด้วยนะคะ
ใช่ครับและแน่นอนว่าเป็นความศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาเช่นเดียวกันครับ สำหรับ ซี เอ็ม ยู บี เอส หรือ แอคบาร์ คณะบริหารธุรกิจของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเราครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าประเพณีนำนักศึกษาใหม่ขึ้นไปนมัสการพระบรมธาตุดอยสุเทพเป็นประเพณีที่ชาวมช.ปฏิบัติสืบต่อกันมาอย่างช้านานเพื่อการเป็นนักศึกษามช.อย่างสมบูรณ์นั่นเองครับ
ถูกต้องแล้วค่ะและในปีนะคะเนื่องในวาระการเฉลิมฉลองครบรอบ หกสิบ ปีของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เราต้องการจะถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆของกิจกรรมขึ้นดอยในครั้งนี้เพื่อรำลึกถึงการสถาปนามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครบรอบ หกสิบ ปีในปีนี้นั่นเองค่ะ
ที่ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด นั่นเองครับ ซึ่ง
ถือเป็นอีกหนึ่งขบวนนะคะที่แสดงถึงความสามัคคีได้เป็นอย่างดีเลยด้วยจำนวนนักศึกษานะคะที่เดินพร้อมเพรียงกันเพื่อมีจุดประสงค์เดียวกันที่จะไปสักการะบูชาพระธาตุดอยสุเทพนั่นเองค่ะ
ซึ่งแน่นอนนะครับว่ามีจำนวนสมาชิกของน้องๆปีหนึ่งจำนวนทั้งสิ้น หกร้อยสี่สิบหก คนรวมพี่ๆสตาฟแล้ว แล้วก็พี่ๆศิษย์เก่าแล้วเรียกได้ว่าเป็นขบวนที่ใหญ่มากๆเลยครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ และแน่นอนนะคะก็เป็นอีกคณะที่สานสัมพันธ์ร่วมกันเช่นเดียวกัน
ใช่ครับสำหรับคณะแอคบาร์หรือคณะบริหารธุรกิจแห่งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเรานั่นเองครับ
และในขณะนี้นะคะบางส่วนของคณะบริหารธุรกิจก็ได้เคลื่อนตัวออกหน้า รั้วของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยก็จะมีการประพรมน้ำมนต์นะคะเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับทุกท่านเลยที่กำลังจะขึ้นไปสักการะบูชาพระธาตุดอยสุเทพนั่นเองค่ะ
ใช่ครับและเป็นเพื่อเป็นไปเพื่อความสวัสดิภาพของการเดินทางไปยังบนยอดดอยของเราในวันนี้นั่นเองครับ
โดยวัตถุประสงค์ของการก่อตั้งประเพณีนี้เมื่อ หกสิบ ปีที่แล้วเนี่ยก็คือวัตถุประสงค์ก็คือขึ้นไปสักการะบูชาพระธาตุดอยสุเทพเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตนักศึกษาสำหรับนักศึกษาคนไหนที่ผ่านกิจกรรมนี้แล้วเนี่ยก็จะถือว่าเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่อย่างสมบูรณ์ค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับเรียกว่าเป็นประเพณีที่สืบต่อกันมาอย่างยาวนานจริงๆสำหรับชาวมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของพวกเราเองครับ และขอเสียงปรบมือให้กับคณะบริหารธุรกิจแห่งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่อีกหนึ่งครั้งครับ
ถือเป็นขบวนที่ยิ่งใหญ่และก็ตระการตามากๆเลยนะคะสำหรับขบวนของคณะบริหารธุรกิจค่ะ
ใช่แล้วละครับ เป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆจริงๆครับ ผู้คนมากหน้าหลายตาหลากหลายรหัสนะครับ มารวมตัวกันอยู่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเราในวันนี้เพื่อแสดงถึงความสามัคคีและสปิริตของการเป็นนักศึกษามชร่วมกันครับ
ถูกต้องแล้วนะคะและที่สำคัญมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเราก็พร้อมต้อนรับทุกท่านสำหรับการจัดงานในกิจกรรมครั้งนี้อยู่เสมอค่ะ
ครับสำหรับการเยี่ยมเยือนมชนั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าการไปนมัสการพระบรมธาตุดอยสุเทพเป็นไปเพื่อความสิริมงคลต่อชีวิต และสำหรับน้องๆนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งเป็นไปเพื่อความเป็นนักศึกษามชอย่างสมบูรณ์แบบนั่นเองครับ
ถูกต้องแล้วล่ะ สำหรับการก่อตั้งวัตถุประสงค์วัตถุประสงค์ในการก่อตั้งประเพณีนะคะ ในครั้งแรกเนี่ยเรามีวัตถุประสงค์ว่าอยากเห็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ทุกคนมีประเพณีที่ไม่เหมือนใครแต่เป็นประเพณีที่ประทับใจและจดจำไว้ด้วยความภูมิใจนั่นเองค่ะ
ถูกต้องแล้วละครับ ส่วนสายสัมพันธ์ของคณะแอดมาเรียกได้ว่าเป็นไปอย่างแน่นแฟ้นจริงๆครับ
แน่นแฟ้นมากๆเลยค่ะ เป็นภาพที่นอกจากจะแสดงถึงความสามัคคีแล้วแต่เรายังเห็นถึงความอบอุ่นของทั้งรุ่นพี่และรุ่นน้องในหลายๆรุ่นเลยนะคะ
เรียกได้ว่าในขณะนี้หน้าบริเวณ หน้าบริเวณของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเรานั้นอบอวลไปด้วยความรักจากรุ่นพี่รุ่นน้องศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันจริงๆครับ